สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้ะเนาะเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวเด้อจ้า และก็ผู้ที่อยู่ต่างประเทศนำเด้อจ้ะเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสาวสวรรค์จ้า มื้อนี้สาวแก้วก็มากับน้องสาวสองคนเนาะจ้ะเนาะ และอันสาวแก้วก็สิมานำเสนอเรื่องราวดีๆเนาะจ้ะเนาะที่ว่าอันคลิปน้องอันเจ็ดเดือนเนาะจ้ะเนาะที่ว่าเพิ่นข้ามมาจากอันหนองคายเราเนาะจ้ะเนาะเพิ่นมารักษาตัวอยู่ที่อัน โรงพยาบาลฝั่งไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือแบบว่าอั่น เราเห็นอันเพิ่นแบบ ขบวนการเพิ่นส่งตัวน้องหั้นนะแบบว่าเรานี่แบบ ปลื้มปิติแรงอีหลีแบบว่ามีความแบบดีอกดีใจแบบโอ๊ยเห็นแล้วน้ำตาสิไหลเนาะน้องแดงเนาะแบบความรู้สึกเราน่ะเบิ่งน่ะว่าซั้นซะแบบดีใจแทนน้องดีใจแทนคนลาวอัน
อืม
เบิดซุคนว่าซั้นซะที่คนไทยเพิ่นให้ความร่วมมือแล้วก็ห่วงใยว่าซั้นซะ
อืม
ช่วยเหลือเนาะ
เออห่วงใยช่วยเหลือ แต่ความรู้สึกก็คือแบบ จะบอกว่าขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ขอบคุณแทนอันน้องคนนั้นแล้วก็ ครอบครัวเพิ่นเนาะจ้ะคืออย่างเราเราเห็นข่าวเราเบิ่งข่าวก็คือแบบ
ดีใจแทนเนาะดีใจแทนแบบ
เออดีใจแทนเออคืออย่างตอนนี้ก็อิหยัง
อิหยัง
ก็เป็นเป็นข่าวดังเนาะจ้ะเนาะเออซาบซึ้ง
ซาบซึ้งเนาะซาบซึ้งในน้ำใจคนไทยหั้นนะคนไทยมีน้ำใจหลายที่
แม่นแบบ อืม
อั่น ช่วยเหลือ ยื่นมือมาช่วยเหลือคนลาวเราหั้นนะ
อืม แม่น
มันก็ เห็นแล้วมันก็ดีใจเนาะอืม
แม่นเออ แบบคือว่าแล้วไทยลาวก็คืออันพี่น้องเนาะจ้ะเนาะว่าซั้นซะก็บ้านพี่เมืองน้องเราแบบว่าคนลาวเรานี่โชคดีขนาดเนาะจ้ะเนาะที่ว่ามีอันประเทศไทยนี่เป็นอันเพื่อนบ้านเออแบบว่าเพิ่นช่วยเหลือเราอะเพิ่นช่วยเหลือบ้านเมืองเรานี่คักอีหลีเนาะจ้ะเนาะคนไทยเพิ่นเนาะจ้ะเนาะแบบเพิ่นมีน้ำใจคืออย่างอัน อิหยังแบบว่า ที่ว่าเพิ่นส่งตัวหั้นนะว่าซั้นซะแบบประชาชนเพิ่นประชากรเพิ่นก็แบบว่าให้ความร่วมมือดีขนาดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เออ อืม
ตามที่เราเห็นภาพเนาะคืออย่างเพิ่นสิขอสัญญาณเพิ่นก็สิหลีกทางให้เลยเนาะน้องแดงเนาะอืม
เออ เคลียร์ทางจนสุดทางเลยคน
แม่นเคลียร์ทางจนสุดทางเราก็แบบ
เพิ่นคนไทยเพิ่น
แบบว่าเพิ่นมีน้ำใจขนาดคืออย่างบ้านเรานี่คือมันทุกข์มันยากเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะคืออย่างอันมือแพทย์ก็
อ่า ใน ในในประเทศลาวเราก็
เออ เออ
มันก็ยังบ่ทันละทั่วถึงเนาะทันละทันสมัย
เออว่าซั้น เออ
เทคโนโลยีเพิ่นมันก็บ่เอ่อ
เออโลยี <chuckles>
เทคโนโลซีโลยีหั้นแหล้ว
แม่นอาเทคโนโลยีของเราก็มันก็บ่ทันสมัยเนาะบ้านเมืองเราเนาะว่าซั้นซะ
เราก็ เออ
อืม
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 ข่าว อั่น คนลาว
สิมาผ่าตัด
มาผ่าตัดเด็กน้อยน่ะเออเจ็ดเดือนน่ะ
หัวใจเออเด็กน้อยเจ็ดเดือน
เออ
แต่ตนเนาะ เออ คันเพิ่นส่งมาไทยบัดนี้มื้อนี้มีฮอดตำรวจมีฮอดอันนั้นเนาะ
อืม
คน คนเคลียร์ทางให้เนาะ
อืม
เออ น้ำใจดีอีหลีมื้อนี้ เนี่ยเขาเจ้ายังมาใส่ใจแท้คนไทยนะ ยังมาน้ำใจงามแท้เนี่ยมื้อนี้ เออเนาะ
เออ
นี่ๆมื้อนี้ อื้อ มาคักแท้เฮ้ย
คักเว้ย
เออ น้ำใจเขาเจ้านั่นเพียมาคักแท้เนี่ย คนไทยยังมาใจดีแท้
เออ
แหน่ คันว่าคนลาวเราหั้นนะ เขาเจ้าเบิ่งอะ กูว่าเชื่อว่าคนลาวทั่วประเทศเขาเจ้าเบิ่งอันนี้เขาเจ้าก็สิ สิแบบบักนาวแตกคือเรานี่แหละ แบบว่าเห็น เห็นคนไทยเขาเจ้ามีน้ำใจหั้นนะ เนาะ หั้นเดะเออ
อืม
เขาเจ้า อั่น ช่วยเหลือ อั่น คนลาวคักอีหลี มีน้ำใจอีหลีหั้นเดะ เขาเจ้าก็หลายคนอยู่ จากทั่วประเทศพู้นแหละ เขาเจ้าก็สิซาบซึ้งในน้ำใจคน คนไทยอยู่ ข้อยว่าเดะ ขนาดเราเบิ่งนี่เราก็ยังบักนาวแตกเนาะ ยัง ยังคิดว่า เออเออ
อืม
เขาเจ้าเออดีใจแทน
ดีใจแทนอันน้องเพิ่นเนาะว่าซั้นซะ เออ ว่าคลิปเพิ่นน่ะ
แม่น อือ
แบบผู้นำทางเพิ่นก็ป๊าด เป็นขบวนอันกะด้อกะเดี้ยแรงอีหลีเนาะ
อ้าว
แบบว่าเพิ่นใส่ใจแรงอีหลี
อือ เด็กน้อยเจ็ดเดือนพู้นเนาะ อือแหน่
อืมต้องให้ท่วงทันเวลาที่เพิ่นกำหนดหั้นนะว่าซั้นซะ
สิ อา
เพื่อมาผ่าตัดอยู่ อั่น โรงบาล
แม่นบ่
อั่นอลงกรณ์ว่าซั้นซะ
อ๋อ อา
อืม
อืม อืม เด้
อืม
อืม อืม เออ อืม อืม หั้นเห็นบ่หั้น ความเขาเจ้า อั่น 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 แบบว่าย้านบ่ทันการรักษาน่ะ
อืม
เขาเจ้าว่าให้ขี่ ขี่ยนต์บ้านเราน่ะเนาะ
เออ
บัดว่าเป็นห่วงอาการมันหั้นเดะ ย้านมัน มัน อัน อันนี้เนาะ
สะเทือนบ่หรือใด
บ่ แบบเด็กน้อยมัน ย้านมันโตเขียว แบบมันรับอากาศบ่ได้แบบว่าเราเร่งด่วนอันนี้นะ
เอ อ
แบบภูมิแพ้มันอันนี้ภูมิอิหยังเขาเอิ้นว่าน่ะ
อืม
ภูมิต้านทานมันบ่ได้หั้นแหนะ
เออ เออ ๆ
เออ
แบบใส่ใจละเอียดเล็กๆน้อยๆว่าซั้น
เออใช่เออเห็นบ่เขาเจ้าเออมีการวางแผน
ซะ แต่ว่าเป็นเรื่องใหญ่ว่าซั้นซะ
อืม
อืม
นั่นเด้ เขาเจ้าแบบใส่ใจหั้นเดะ เบิ่งแหน่
อืม
อือเออ
นี่น่ะเพิ่นเก่งเนาะว่าซั้นซะ
เออ หมอไทยน่ะเพิ่นเก่ง เพิ่นดี เพิ่นมีน้ำใจหลาย เพิ่นเว้าก็ม่วน บริการก็ดีเด้อ สำหรับ อั่น ข้อยนี่นะ ข้อยก็เคยเป็นโรคมาก่อน
อืม
เคยมาปัวอยู่ไทยคือกัน
อืม ขนาดว่าเราอยู่ฝั่งลาวว่าซั้นซะเนาะ
แบบว่า เออ โรค โรคก็แบบมันก็ เราก็พอย่างได้ไปได้นี่เฮ้ย เพิ่นยังเอารถเข็นมาเข็น ความเพิ่นบริการดีนะ
อืม
มื้อนี้
แบบว่าเพิ่นน่ะ
เข็นขึ้นไป เออ เข็นไป ตอนไปก็มาเข็นเอาอยู่รถมื้อนี้ ช่างบัดแต่รถคนป่วยนะบ่เคยเห็นหั้นเดะ
เออเราบ่เคยเห็น
เออ บัดแต่รถคนป่วยไปฮอดช่างพนักงานเพิ่นบ่หรืออิหยังเราก็บ่จักเนาะ
เออพวก อั่น บุรุษบุรุษอิหยังหมออิหยังเพิ่นหั้นเดะพยาบาลเพิ่น
เออ เออเราเออเราบ่จักแหละ ช่างเข็นรถเข็นมาน่ะ มาใส่ประตูรถเลยล่ะ ให้เรานั่งทั้งทั้งที่เราก็ย่างขึ้นไปได้อยู่
เออ ว่าซั้นซะ
เออ เออ ตัวเองว่า
บ่
ช่าง
บ้าน
บริการดีแท้บัดนี้เออ
เออแบบบ่เคยพ้อก็พ้อ บ่เคยเห็นก็เห็น
เออบ้านเออ บ้านเราน่ะ คันเว้าแล้วก็ได้เนาะ ส่ำลาวน่ะจักสิว่าได้เนาะ
<chuckles> ลาวก็คือลาว
ฮะ
บ้านเราก็คือบ้านเราว่าซั้น
เออบ้านเราก็ส่ำบ้านเราหั้นแหละ ย่างเข้าไปเอง
อืม
อันนี้เพิ่นบริการดีอยู่ อันนี้นั่น
อืม
น้ำใจดีเว้าก็เฮ้ยเออเว้าก็ม่วน
ก็เห็นคลิปแล้วก็ประทับใจเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อืม
ทะ เที่ยวจอบถามแต่คนไข้
อืม
แบบว่า แบบว่า
มาถามอาการตลอดว่าเป็นเพียง
เอออาการ อาการเราที่มัน มัน มันเป็นแรงน่ะ เวลาเพิ่นมาเว้านำเราน่ะ เป็นแนวนั้นแนวนี้น่ะ มันโลดเซาซ้ำว่าซั้นซะเออคันว่าเจ็บหั้นเจ็บนี่เพิ่นมาถามว่า
เออว่าซั้นซะเออแบบว่า คือยาใจเนาะว่าซั้นซะเว้าม่วนมันก็บ่บ่เจ็บซ้ำ
เออเจ็บเจ็บตรงไหนคะจั่งซั้นจั่งซี้ เออ โลด คือว่าเซาโลด ส่วงวาบโลด ได้ยินเสียงเพิ่นเว้าก็ดาย
อืม
เออ ตามตัวเองเคยไปหาหมออยู่อยู่ไทยนี่นะ
เดี๋ยวเบิ่ง อืมๆแม่นว่าซั้นซะ
บัดพอว่าเราไปกวดแล้วแล้ว เราเฮ็ดแล้วแล้ว เพิ่นก็เข็นมาส่งอีกฮอด อั่น ประตู อั่นรถ
ทางออกพู้นน่ะ <chuckles>
เออ ฮอดประตูรถพู้นแหล้ว ขึ้นรถพู้น
อืมเฮ้ย
อือ
เพิ่นใส่ใจ อั่นบริการดีเนาะ
เออเพิ่นใส่ใจบริการดี มีน้ำใจ เว้าก็ม่วน
อืม
เออ ใจก็ดี
อืม
หมอไทย ลาวทั่วประเทศเห็นคลิป คลิปนี้หั้นนะ คลิปที่ว่า
อืม
อั่น
ส่งตัวน้องอะ เจ็ดเดือนว่าซั้นซะอือๆอยู่
เออ คนลาวคือกันหั้นนะ น้องเจ็ดเดือนน่ะมารักษาตัวอยู่อยู่
อยู่
อยู่กรุงเทพเอออยู่อั่นโรงหมออยู่กรุงเทพนะ
โรงหมอเอออยู่โรงหมอเพิ่นน่ะ
โรงหมอจุฬาลงกรณ์ หรือโรงหมอหยังแหละ เราก็เนาะ
อือฮึ
เราก็เบิ่งอยู่ติดตามอยู่หั้นนะ
น่ะ
เราเห็นแล้วเราก็ดีใจหลายหั้นเดะ ดีใจแทนน้องเนาะ ซาบซึ้งในน้ำใจคนไทยหั้นเดะแบบ
แบบว่าคนลาวเราทุกคนนี่แบบว่า
ค่ะเออ
คิดคือกันกับเราเลยว่าต้อง แบบว่าซาบซึ้งแล้วก็แบบว่าความมีน้ำใจของคนไทยเพิ่นเนาะจ้ะ
เออ อืม อา
ที่เพิ่นช่วยเหลือเราขนาดนี้
อา อืม
คืออย่าง อั่น ขี่รถขี่ลางอิหยังเพิ่นขอทางคือเพิ่นสิหลีกให้เลยเนาะ
อืม
แบบว่า อั่น
ๆ
เพิ่นใช้รถใช้ถนนก็ได้ว่าซั้นซะ
แม่น
แบบว่า
แม่น
แบบว่าภูมิใจแรงแล้วก็ดีใจว่าซั้นซะเนาะ
เออเออ
แบบนั้นอ๋อ
เออพ่อแม่ประชาชนถึ ถึงว่าสิเป็นคนลาวคนไทยเขาเจ้าก็สิภูมิใจในการทำงานในการเฮ็ดเวียกของของเพิ่นเออของ
เออ เออเฮ็ดเฮ็ดเออ เพิ่นแบบเพิ่นทำแบบทำความดีเนาะ เพิ่นก็ชื่นชมว่าซั้นซะ
เออแม่นแม่นแม่น
คือเราแหละเราก็ ชื่นชมหั้นนะพ่อแม่พี่น้องอืม
เออ เราเห็นเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เราก็ยังดีใจ ยังหมากนาวแตกแทน
แม่น อืม
เออ แบบว่า เออ เราก็ซาบซึ้งเนาะ เพิ่นก็
อืม
ช่วยเหลือคักอีหลีมีน้ำใจอีหลี
อืมว่าซั้นจ้า
เออ
คืออย่างนี้น้องเพิ่นก็ปลอดภัยแล้ว อั่นที่เราเบิ่งข่าว
อา
ขอให้น้องเพิ่นนั้นหายเจ็บหาย อั่น
เออ
ไข้หายป่วยไวไวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าซั้นซะ
เออ
อ่า ทางนี้ก็ส่งกำลังใจไปให้เบิดซุผู้ซุคนเนาะจ้ะเนาะ
แม่น อืม
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวแก้วก็อยากมา อั่น เว้าถึงความรู้สึกแบบรู้สึก รู้สึกดีแบบว่าซาบซึ้งในน้ำใจคนไทยเนาะว่าซั้นซะ
อา
ที่เพิ่นช่วยเหลือ อั่น บ้านเมืองเราว่าซั้นซะ
แม่นแม่น
เออ แล้วก็น้องคนนั้น
อืม
แล้วก็ครอบครัวเพิ่นว่าซั้นซะ ขอให้ อั่น ทุกคนประสบความผลสำเร็จเนาะว่าซั้น
ความสำเร็จ อา
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สาวแก้วก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็คือมาเว้า
อืม
อั่น ให้พ่อแม่พี่น้องฟัง แล้วก็ความรู้สึกของน้องแววแบบคือแรงงานลาวในไทยแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็เราก็ดีใจเนาะว่าซั้นอืม
อืม แม่นแม่นเราเห็นคลิป เราเห็นหยัง
เออดีใจแรงว่าซั้นซะเออติดตาม
เห็นข่าวเออเราก็ดีใจแรงดีใจแทน
ก็ติดตามเบิ่ง อั่น อาการตามข่าวน้องเพิ่นเนาะ จ้า ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะเนาะ
อา
ผิดพลาดประการใดก็ อ่า ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้ะเด้อ สาวแก้วก็เว้าผิดแหน่ถูกแหน่ก็แบบเราก็บ่ค่อยรู้ปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แบบ
ก็เบิ่งตามข่าวเอาเนาะจ้ะเนาะอ่า
อา เออ เราเว้าตามข่าวตามหยังหั้นแหละเราแบบความรู้สึกของเราเออ
แม่นเออก็เบิ่ง เออความรู้สึกของพวกเราว่าซั้นขอบคุณหลายหลายจ้ะเด้อที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อจ้า
<chuckles>
บาย